เออนะครับนี่ใส่เข้าไปด้านนี้จะเดี๋ยวนะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูก่อน ด้านนี้มันจะมีรูนี่ สองรูเอาไว้สอดกับคานตัวนี้นะครับ สวัสดีครับวัยรุ่นครับพบกับน้าหนวดนะครับแล้วก็บักลูกไส้ลานะอีกหนึ่งคนนะครับวันนี้เดี๋ยวมี item มานำเสนอหนึ่ง item นะครับสั่งซื้อมาจาก Lazada นะครับด้วยราคาแปดร้อยกว่าบาทนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงสินค้าลดราคาของอุปกรณ์งาน camping นะครับเพราะว่าช่วงนี้ camping ไม่ได้ <laughs> สินค้า camping ลดราคาเยอะมากลองเข้าไปดูกันนะครับน้าหนวดเองก็สอยมาอีกหนึ่งรายการเป็นรายการที่ไอ้รั่วมันมีแล้วนะครับเพราะว่าเราเคยคุยกันว่าเราอยากได้โต๊ะเหมือนกันนะครับแต่ว่าโต๊ะแบบไหนที่ถูกใจนะอ่าเนี่ยก็เป็นโต๊ะที่ถูกใจเหมือนกันนะครับเอาเดี๋ยวไปดูโต๊ะพับ camping กันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับตัวนี้ซื้อมาจาก Lazada ราคาแปดร้อยกว่าบาทเอาไปดูกันเลยครับว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ แกะมานะครับนี่อย่างแรกน่าจะเป็นไอ้ตะข่ายที่อยู่ใต้โต๊ะนะครับอันนี้เดี๋ยววางไว้ก่อนนะตะข่ายตัวนี้ยังยังยังไม่ได้ประกอบนะครับ สิ่งแรกเราออกมาเลยก็คือนี่ เอาออกมาพร้อมประกอบเลยแล้วกันนะครับอ่า ตัวนี้ก็เป็น ขาโต๊ะนั่นเองนะตัวขาโต๊ะนะ ก็ดึงออกง่ายๆแบบนี้เลยนะครับขาโต๊ะนี่กางออกแบบนี้นะอ่าเป็นขาโต๊ะกางออกจริงๆแล้วถ้าถามว่าเราจะใส่ตะข่ายก่อนเลยก็ได้นะเออก็ดีเหมือนกันนะใส่ตะข่ายก่อนเลยเวลาเวลาวาง top ไว้ด้านบนมันจะได้ไม่มีปัญหานะครับอ่ะเดี๋ยวเราใส่ตะข่ายก่อนเลยนะครับตะข่ายตัวนี้ก็ประกอบง่ายๆนะครับถ้าถ้าดูจาก manual ใน วิดีโอแล้วเนี่ยไม่น่ามีปัญหานะครับ manual ในวิดีโอของ อ่าใน Lazada เองนะครับแต่ว่าน้าหนวดคิดว่าเดี๋ยวขอใส่ขาค้ำก่อนดีกว่านะครับขาค้ำมีอยู่สองเส้นนะครับ เดี๋ยวดูดิมีขาค้ำไหมเออนี่มีมีขาค้ำเนี่ย นี่อ่าตามวิดีโอเขาบอกมา ขาค้ำสองเส้นมันจะงอได้มีมีไอตัว สลิงยืดอยู่นะครับในนี้นี่มันจะมีรูอยู่ด้วยนะครับ มีรูอยู่เอาไว้ใส่สลักกับตัว ฐานมันนะครับเอาไปใส่รูกันนี่ ลองใส่รูแรกก่อนนะครับใส่รูแรกให้ลงก่อนครับแล้วก็ค่อยยืดขาออกไปนะครับยืดขาออกไป เอ้าโดนอะไร <laughs> โทษโทษโทษ ยืดขาออกไปนะครับนี่แล้วก็ล็อกตามรูนี้เลยนะครับ อ่ะล็อกตามรูได้ <laughs> โดนอะไรลูก นี่ใส่สลักเสร็จเรียบร้อยอันนี้วางก่อนวางก่อนอันนี้วางไว้ก่อนถือไว้ถือไว้เออ เออถือไว้ถือไว้อ่ะต่อไปก็อีกข้างหนึ่งนะครับสามรูเหมือนกันนี่เห็นไหมครับมันก็จะเข้ากับฐานเนี่ยรูมันตามนี้แหละนะครับใส่ด้านใดด้านหนึ่งก่อนแล้วกันลองดูนะครับแล้วก็ตรงกลางแล้วก็ตรงริมนะ อ่ะโอเคได้ฐานอย่างนี้แล้วก็จะเป็นโครงโดยคร่าวๆนะครับต่อไปอ่ะเดี๋ยวเราประกอบตัว อ่าตัวอะไรนะตะแกรงด้านล่างเนี่ยตะข่ายด้านล่างนะครับเอาไว้ใส่ของนะก็ตัวนี้มันจะเป็น เหมือนอะไรอ่ะสลักล็อกกับเกี่ยวหูเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวเราลองเกี่ยวดูแล้วกันเอาถอยถอยมานั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้ลูก นี่มานั่งนี้ได้มานั่งนี้ได้หรอกอ่ะจับ อ่าเกี่ยวหูอย่างนี้ปั๊บนะครับมันจะเข้าอย่างนี้เลยนะฮะ อ่าเอาใส่ตรงนี้เข้าไปอย่างนี้ ปั๊บเออมันจะเข้าอย่างนี้เลยนะครับแล้วมันจะล็อก
แข็งหรือเปล่า
ไม่แข็งไม่แข็งเข้าได้ <laughs> ล็อกอย่างนี้เลยนะครับอ่ะน้องใส่ตรงนี้ใส่ข้างนี้ล็อกอ่ะ ล็อกไปเร็วจับกดเข้าไป
หนึ่งสองสาม
เออโอเคนะครับแล้วก็มันจะมีตีนตุ๊กแกด้านล่างนะครับเอาไว้ให้ล็อกนิดนึงนะครับแล้วก็ล็อกไว้หน่อยเพื่อให้ตัวตะข่ายตัวนี้มันขึ้นทรงได้ดีขึ้นนะครับเอ้ยทำไมเราไม่อยู่เฉยเลยเนี่ยฮะ
น้องยังไม่อยู่
เหรอ
นี้อยู่
เอออ่ะเนี่ยนะข้างล่างเราก็ล็อกให้ดีอีกทีนึงนะครับ ล็อกตามนี้เลยอ่า รวมถึงอีกข้างด้วยเอาสายไมโครโฟน อ่ะ ล็อกอย่างนี้
แล้วอย่างเงี้ย
ปั๊บดึงดึงตึงนี่เราได้ตะข่ายแล้วเห็นไหมครับตะข่ายด้านล่างนะเอาไว้ใส่ของใช่ไหม
ใช่
เออโอ้ยเหงื่อแตกเหงื่อแตก นะครับอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรตะข่ายด้านล่างเอาไว้ใส่ของนะอ่าต่อไปนะครับอุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายคืออะไร
เด็ก คือ
ตัวท็อปตัวท็อป
ตัวท็อป
เออด้านบนนี่เองนี่นี่นี่เป็นตัวท็อปตัวท็อปนี่จะเป็น อ่าเป็นอลูมิเนียมนะครับวัสดุเป็นอลูมิเนียมนะครับ ก็จะเป็นอลูมิเนียมแล้วก็ อ่ามันสอดมาด้วยตัวยางยืดอะนะครับอ่าตัวยางยืดนี่เออนะครับนี่ใส่เข้าไปด้านนี้จะเดี๋ยวนะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูก่อน ด้านนี้มันจะมีรูนี่ สองรูเอาไว้สอดกับคานตัวนี้นะครับเอาใส่เข้าไปเนี่ย ปั๊บใส่ง่ายๆเลยนะครับมันเข้ากันง่ายๆอยู่แล้วนะครับส่วนด้านนู้นอ่ะน้องใส่ได้ไหม อ่ะไหนป้าดูสิ ปึ๊บอ่าโอเคอีกด้านหนึ่ง แหม ไอ้ยังยังไม่เข้ายังไม่เข้า มันเข้ายังเนี่ยเออเข้าแล้ว นะสำเร็จได้โต๊ะแล้วหนึ่งตัวนะครับสำหรับ camping ดีๆเลยนะครับเนี่ยหรือว่าจะเอาไว้นั่งกับคู่กับเก้าอี้ที่บ้านแบบนี้ก็ได้นะครับนั่งเนี่ยนั่งเพลินๆนั่งไปเฮ้ยตรงนี้โอเคว่ะเข้าเข้าชุดกันดีว่ะนะกับเก้าอี้ของน้าหนวดชุดนี้กับโต๊ะตัวนี้นะ เอาเฮ้ยอะไรเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่โต๊ะของเล่น <laughs> ชอบไหม โอเคถ้างั้นเดี๋ยวตั้งไว้ตรงนี้เลยนะครับเอาไว้นั่งกินข้าวแล้วก็นั่งจิบน้ำจับเลี้ยงบางๆได้นะโอ้โหสุดยอดนะโต๊ะตัวนี้นะครับน้าหนวดอย่างที่บอกนะครับช้อปปิ้งมาจาก Lazada ด้วยราคาแปดร้อยกว่าบาทนะครับแล้วก็ ช่วงนี้ใน Lazada ของลดราคาเยอะมากนะครับหรือจะเป็น Shopee ก็ได้นะครับแล้วก็มีพวกโค้ดต่างๆที่ว่าสำหรับจะส่งฟรีด้วยนะเออยังไงใครที่ไม่ได้ออก camping ช่วงนี้แล้วก็ ขาดอุปกรณ์นะลองเข้าไปช้อปปิ้งกันดูนะครับ เอาวันนี้ฝากด้วยแล้วกันนะครับ กับโต๊ะ camping นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานด้วยนะครับปากกำลา <laughs> โอเคเราพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้นะครับไปก่อนสวัสดีครับ